ยแล้วราคามันขึ้นตลอดแต่ข้าวไม่ค่อยขึ้น นะครับ ข้าวสารนี่ก็ราคาไอ้ข้าวเปลือกก็ราคาถูกอย่างนั้นแหละ นะครับขณะที่ ข้าวสารก็ราคาก็แตกต่างนะครับซึ่งทำให้เราก็สะท้อนใจว่าเหนื่อยกับตาย จะเรียกว่าอะไรหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแล้วก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ นี่ระดับสูงขึ้นไปไอ้พ่อค้าส่งออกเนี่ยมันก็ยังเป็นเหยื่อพ่อค้าระดับระหว่างของโลกอีก นะมันก็ไม่มีอำนาจต่อรองเท่าไหร่แต่ว่าแน่นอนเขาบวกละบวกกำไรคุณไปดูสมาคมพ่อค้าข้าวเนี่ยยกตัวอย่างนะโอ้โหเฉพาะที่สมาคมมันร่ำรวยใหญ่โตประตูก็เริ่มเทิมเลย นะครับแล้วมันก็มีเขาเรียกห้าเสือมันเจ็ดเสือพวกนี้คุมหมด นี่คือการรวมอำนาจผูกขาด แต่เราในเกษตรกรเราต้องรวมอำนาจต่อรอง ทีนี้ระดับโลกเนี่ยมันก็มีพ่อค้าไม่กี่คน นะครับที่ ควบคุมสิ่งเหล่านี้นะครับ และเหนือไปกว่านั้น คือ คนที่คุมทุนของโลกทุกวันนี้ ทุนมันเริ่มกระจุกตัวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สำคัญคือโดยช่องว่างคุณจะเห็นว่าไอ้คนรวยก็เริ่มช่องว่างสูงไปกระจุกตัวไปไอ้คนจนก็ มากขึ้นไปเรื่อยๆนะกระจายไปช่องว่างระหว่างคนจนรวยมากขึ้น ระดับโลกเนี่ยทุนทั้งหลายมันสะสมทุน แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ซึ่งเวลานี้อยากจะเรียนว่า คือเราบางทีเราก็มองไม่ถึงเพราะมันกว้างเกินไปเนี่ย มันเป็นมีศูนย์กลางที่ควบคุมทุนของโลก ทีนี้ใครคุมทุนโลกเนี่ยนั่นแหละมันคุมโลกทุกวันนี้ นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ย ไม่ค่อยรู้หรอกวิถีชีวิตเรามันถูกบังคับกันลงมาจนกระทั่งมาถึงเราเนี่ย มันถ่ายทอดมาอีกเท่าไหร่ แม้กระทั่งเรารวมอำนาจต่อรองก็ได้แค่ระดับหนึ่งแต่ว่าตัวทุนโลกเนี่ย มันอยู่เหนือมือเอื้อม อยู่เหนือแม้กระทั่งรัฐบาลทั้งหลายในโลกนี้ด้วยซ้ำ และทุนนี้ผมแย้มนิดนึงอาจจะ เกินไปนิดนึงแต่ว่าก็ขอให้ข้อมูลว่ามันกระจุกตัวกันอยู่ที่สิ่งที่เขาเรียกว่า City of London City of London เนี่ยมันไม่ใช่เมืองลอนดอนนะครับแต่มันเป็นสถาบันการเงินที่กระจุกตัวในเรื่องนี้ที่ควบคุม การเงินของโลกอยู่ อันนี้คือลำดับที่เราจะต้องเผชิญ นะครับและแม้แต่รัฐบาลเราเองก็ยังไม่มีน้ำยาเท่าไหร่หรอกที่จะไปต่อต้าน สิ่งที่พอจะทำได้ในระดับรัฐบาลโดยเฉพาะประเทศเล็กๆก็คือการ รวมตัวกันเพื่อสร้างอำนาจต่อรองเหมือนกันโดยเฉพาะเวลานี้เราคงได้ยินข่าวว่าโลกจะมีหลายขั้ว นะครับเดิมมีขั้วเดียวเมื่อมีหลายขั้วเราก็ต้องรีบหาพวกหากลุ่มเพื่อสร้างอำนาจต่อรองเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องโดยธรรมชาติ ครับอันนี้เรื่องสิ่งสำคัญอย่างที่อาจารย์ยาพูดนะการรวมตัวเนี่ยมันเกิดประโยชน์ เมื่อสร้างความรู้สร้างความใจสร้างผลสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น นะครับเป็นเรื่องสำคัญ แต่จะต้อง ใจคอกว้างขวางนะครับถ้าเราเมื่อไรก็ตามเรามีความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ปั๊บเนี่ยกลุ่มจะเจ๊งทันที นะครับเหมือนอย่างที่สหกรณ์ที่ผมเคยไปมีส่วนร่วมกับเขาเรื่องค้าไข่ ทำไม่ได้นานนะเจ๊งเพราะว่าเขาเอาเหยื่อมาล่อหน่อยไปแล้วนะครับ ก็สำหรับเรื่องทั้งหลายเนี่ยสุดท้ายมันก็มาลงตัวอยู่ที่ว่าเราจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไร ให้ อยู่รอดปลอดภัยให้ยืนหยัดอยู่ได้บนความดีงามนะครับเพราะหลักการที่ได้ความรู้จากอาจารย์ยาเหมือนกันว่า ความดีงามที่ว่านั่นก็คือว่าสิ่งที่ เป็นไปตามข้อบัญญัติต่างๆและก็เป็นไปโดยธรรมชาตินั่นคือถ้าตามหลักพุทธก็คือ ไม่เบียดเบียนใครและก็ไม่เบียดเบียนตัวเองนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่า ถ้าเราช่วยกันยังประโยชน์ซึ่งกันและกันมันจะทำให้เกิดประโยชน์มหาศาล ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า อยากจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่าถือว่าผมมีความรู้อะไรมากมายเพราะว่า ถึงจะผ่านอะไรมาเยอะแยะผมก็ยังมีสิ่งต้องเรียนรู้ แม้กระทั่งเมื่อกี้มาหมุนมาโป้งเป็นตัวอะไรอะไรเนี่ยผมก็ต้องเรียนรู้เพราะไม่เคยทำมาก่อนเคยฝึกแต่อย่างอื่นนะครับ เราเชื่อไหมว่าผมอายุป่านนี้แล้วเนี่ยผมผ่านวิกฤตของชีวิตมาหลายหน ก็จะวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจมันก็ผ่านนะครับหรือวิกฤตของโรคภัย เรียนว่าเมื่อปลายปีที่แล้วผม ติดเชื้อในกระแสโลหิต ต้องไปนอนโรงพยาบาลถึง9 วันไอ้ติดเชื้อกระแสโลหิตมันขั้นรุนแรงนะบางคนก็กลับบ้านเก่ากันไปเยอะนะครับต่อมา เมื่อต้นปีเดือนกุมภา คราวนี้ไปกว่านั้นถ้าท่านฟังแล้วจะตกใจผมเป็นสโตรก คือมีริ่มเลือดไปอุดที่สมองปากเบี้ยวครับปากเบี้ยวทางซ้าย แล้วก็ขาขวาแขนขวาอ่อนแรงแต่วันนี้ นะครับต้องเปิดให้ดูยิ้มได้สบายไม่มีแล้วด้วยเมตตาของอัลเลาะห์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ก็ไปปรึกษาหมอเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นเพราะผมก็ดูแลเรื่องอาหารนะเหมือนที่อาจารย์โอรานทำผม ดูแลเรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็ พยายามเตรียมเนื้อเตรียมตัวว่าเราอายุมากก็ทำตามกำลังไม่เกินกำลัง แต่ว่าเหตุที่ไปแล้วมันฟื้นเรื่องหนึ่งเรื่องแรกก็คือ บังเอิญผมอยู่ที่โคราชแต่วันนั้นผมต้องมาธุระกรุงเทพแล้วก็อยู่ไม่ห่างไกลโรงพยาบาลพระมงกุฎ พอเกิดเหตุก็เข้าโรงพยาบาลมงกุฎเลยเพราะงั้นเข้าไปหาหมอทันภายใน1 ชั่วโมงอันนี้เพราะงั้นถ้าเกิดสโตรกต้องรีบไปอย่างเร็วไม่เกิน3-4 ชั่วโมง อันที่สองนี่ก็โชคดีพระเจ้าเมตตาก็คือว่า ไอ้จุดที่เป็นมันเป็นเส้นโลหิตฝอย แล้วก็หมอมาอธิบายให้ฟังมันเกิดจากลิ่มเลือดซึ่งไม่รู้มาจากอะไรอาจจะติดเชื้อแสโลหิตก็ได้แล้วมันขึ้นไปอุด เพราะว่าเส้นเลือดผมทั้งหมดเนี่ยจากที่เราดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่จะตีบตัน แต่ไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนผมไม่รู้
ไปอุดตันไม่ใช่ตีบตันอุด
มันไปอุดตัน ครับไม่ใช่เส้นโลหิตไม่แตกถ้าแตกอันนั้นยุ่งละต้องผ่าตัดนะครับ
ตัน มันไปอุด ปุ๊บต้องละลายลิ่มเลือด
ก็อันนั้นก็ต้องรักควบคุมอารมณ์และควบคุมความดัน ยาความดันที่หมอให้จริงๆผมไม่นิยมในการให้รักษาโดยการกินยาเนาะแต่ว่ายาความดันมันจำเป็นนะท่านต้องทานอย่างสม่ำเสมอเพราะถ้าความดันมันแรงเนี่ยเส้นโลหิตแตกเนี่ยมันหมดสภาพแล้ว นะครับก็ต้องผ่าตัดคุณก็จะยากจะฟื้นแต่อันนี้เผอิญแค่อุดตัน หมอก็ให้ยาละลายลิ่มเลือดตอนนั้นก็รักษาได้แล้วก็ทำกายภาพก็จับไปท่ากายภาพอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเนาะก็เดินไปก็ ผมก็ทำแต่ว่าด้วยความเมตตาก็เนื่องจากมันไม่เป็นอย่างร้ายแรงก็หายเร็ว ก็เลยหายได้เร็วจนกระทั่งเป็นปกตินะครับล่าสุดไปเช็คแล้วปกติหมด
ก็ เนียดว่าอย่าเอาเลยตอนนี้ขอทำประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ก่อน
หมอก็ยังบอกว่า อันนี้ทำมาโดยตลอดละแล้วก็ด้วยเมตตานี้ก็เป็นสัญญาณอันนี้ว่า
<laughs> ทำเนียด นั่นแหละอัลเลาะห์ยังให้อยู่ทำประโยชน์ต่อ
ต้องเร่งนะเป็นการเตือนแล้วนะเตือนแล้วว่าต้องเร่งทำประโยชน์มนุษย์เท่าที่เวลาจะมี
ขอจากอัลเลาะห์ขอให้มีชีวิต เป็นประโยชน์แต่เพื่อนมนุษย์ข
นะครับเพราะเวลาเราก็เหลือน้อย
ออย่างนั้นขอได้
และอันที่จริงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากคือทุกวันนี้ที่เราเกิดปัญหาทั้งทุกอย่างเนี่ยก็คือช่องว่างระหว่างวัย
ขอปุ๊บแล้ว เออ
นะครับ อันนี้ปัญหาที่รุนแรงนะครับ ทีนี้
ทุกบ้านทุกบ้าน
แล้วเราจะโทษใคร
ทุกบ้านเลย
นะครับคือถ้าเด็กมันแย่เด็กมันเลวเด็กมันเนรคุณมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
โทษเด็กไม่ได้
ความจริงเราต้องมองตัวเราก่อน
ใช่โทษเด็กไม่ได้
เราเลี้ยงลูกยังไงเราเลี้ยงหลานยังไงเราให้ความรักความอบอุ่นเขาหรือเปล่า
เออใช่
บางคนต้องโมแต่ไปทำมาหากิน
วิตรงกันจะดีว่า
ทิ้งลูกให้คนใช้เลี้ยง
ต้องเชื่อมโยงให้ได้ดี
แล้วจะได้ดียังไงนะครับเพราะงั้นเนี่ย ที่ตุรกีเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมันแข่งกันระหว่างพรรค conservative พวก conservative ของเออร์โดกัน กับโซ ดาเรียกอะไรเขาชื่อเคมานนะเคมานเนี่ย
ประมาณ
กามานเนี่ยนะเขาพวก liberal โอเคซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมอันนี้
เสรีภาพพวกเสรีนิยม
ไม่อยากแตะการเมืองไทยแต่พูดถึงตุรกีก็แล้วกัน นะครับ คือตุรกีเนี่ยเขาไกลๆเลยเอาตัวใกล้ๆเดี๋ยวความเห็นต่างแล้วยุ่งนะครับ ผม มันก็แล้วแต่จะด้อมส้มก็ได้เนาะ แต่วันนี้ไม่ต้องทำ MOU นะครับ ไม่ต้องมีดีลลับเราดูดีลอย่างเปิดเผย คือที่ตุรกีมันแข่งกันสองฝ่ายฝ่ายเสรีนิยมกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะเรียกอย่างนั้น
ฐานะนิดเดียว
ฝ่ายเสรีนิยมเขาขายความเสรีแบบตะวันตกนะครับทุกอย่างเสรีและคนเป็นปัจเจกชนมีสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลสูง นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยท่ามกลางความเสรีในข้อมูลต่างๆเนี่ยคุณไปพึ่งพาเทคโนโลยีเนี่ยมันเขาเอาไปหมดละ
ไปยืนอยู่นั่นแหละเลยนั่ง
แต่เราไม่รู้ตัวหรอกเพราะงั้นจะว่าเสรีเขาไม่ได้เสรีจริงๆนะครับ
ไม่มอง
แต่ว่า
ไม่นั่ง
ถ้าเลือกเสรีก็มีไว้ลุย นะครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะทีนี้เอาก็กลับไปว่าแล้วเรื่องเพศล่ะ เวลานี้เพศสภาพที่มันออกมามันเยอะมากเลยความจริงอาจจะมีมานานแต่ว่ามันก็เริ่มขยายตัวและเปิดตัวมากขึ้น มันอาจจะฝังตัวยังไงก็แล้วแต่แต่เราต้องเข้าใจ อันนี้เป็นธรรมชาตินะ เขาไม่ได้เสแสร้งนะ อาจจะเกิดจากอาหารการกินที่เรากินกันไปที่มันฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรก็ได้อันนี้ผมไม่รู้แต่มันทำให้โครโมโซม หรือเซลล์เล็กที่สุดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง เพราะงั้นที่เขาเกิดเนี่ยเขาเกิดโดยธรรมชาติแล้วเราจะทำอย่างไรไล่เขาออกจากสังคมหรือฆ่าทิ้งหรือ ใช่เหรอหลักการอิสลามว่าอย่างนั้นหรือเปล่านะต้องไปคิดความจริงต้องฝากปัญหาอาจารย์ยายาเลยว่าโต๊ะครูคิดยังไงจะใช้วิธีโบราณได้ไหมหรือว่าจะต้องมาคิดวิธีใหม่ที่จะจัดการเพราะว่าเวลานี้มันใหญ่เกินที่จะไปควบคุมแล้ว ในตุรกีนี่ก็มีจำนวนไม่น้อย แต่ว่า ฝ่ายค้านก็เสนอขายเรื่องนี้แต่เออร์โดกันเนี่ยก็ใช้วิธีการที่เรียกว่า เน้นในเรื่องคุณค่าของครอบครัว นะครับเน้นในความอบอุ่น แล้วก็เน้นเรื่อง ถ้าว่าพ่อแม่ไม่สามารถจะทำมาหากินได้คือต้องไปทำหากินทั้งคู่เนี่ย ก็จะหาสถานอนุบาลเด็กซึ่งจะต้องให้ความรักความเมตตาความอบอุ่นแล้วก็
ตรงกันนบีเลย
ต้องให้สติปัญญากับเด็กให้เกิดขึ้น
ทิศนบี
เพราะงั้นเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็เรื่องการศึกษาเราผิดพลาดมาโดยตลอด เพราะเราละทิ้งในสิ่งเหล่านี้ เราสอนนี่ก็โรงเรียนก็หวังเงินกันซะส่วนใหญ่นะครับมหาวิทยาลัยก็หวังแต่เงินแต่เราไม่ได้คิดว่าเราปลูกฝังอบรมลูกหลานอย่างไร วิชาหน้าที่ศีลธรรมต่างๆเนี่ย ก็ถูกละเลยหรือคิดว่าเป็นวิชาท่องจำ มันไม่ใช่นะครับการอบรมทั้งอบทั้งรมบ่มนิสัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้อง ทำให้เขาเกิด ฝังรากเข้าไปในความรู้สึกที่จะปฏิบัติผมยกตัวอย่างผมเรียนโรงเรียนหนึ่ง นะครับไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเดี๋ยวคนจะตกใจ
มีผลกระทบ
<laughs> ก็คือว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาไม่ได้สอนอะไรมากมายก็สอนเขามีสอนคัมภีร์นะสอนอะไรก็มีนะว่ากันไป แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำให้เราปฏิบัติก็คือว่า โรงเรียนเขาขายไอศครีมแท่งเนี่ย แล้วให้นักเรียนเนี่ยไปซื้อเองหยิบเองจ่ายตังเองทอนตังเองครับ แล้วพอเย็นเขาเช็คยอดรุ่งเช้าประกาศหน้าเสาธงว่าวันนี้ความซื่อสัตย์กี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไอ้ข้อผิดพลาดตรงนั้น อาจจะไม่ตั้งใจก็ได้ทอนผิดก็ได้แต่อันนี้
อ่าฮะ
ก็ดูวันไหน 100% พวกเราดีใจตบมือ
เป็นกรุงเทพคริสเตียนอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นคริสเตียนได้ยินก็อยู่
ทีนี้
พ่อสิงโตอะไร
ครับทีนี้ ไอ้สิ่งเหล่านี้ปลูกฝัง12 ปีพอผมไปเรียนต่างประเทศ นี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งซื้อหนังสือพิมพ์ก็ใช้หยอดเหรียญแล้วก็เปิดแล้วก็หยิบ คนที่นู่นเนี่ยเขาก็อบรมกันมาผมว่าดีฝรั่งมันก็มีของดีไม่ใช่ไม่ดี เขาก็หยิบคนละอัน แต่ถ้าพวกกะเหรี่ยง <laughs> หลวงไทยมันหยิบเป็นปึง บอกว่าต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อันนี้เป็นยามาอาเปล่าผมไม่รู้นะครับเอาไปแล้วไปแจกกันผมไปหยิบเล่มเดียวปิดด่าผมว่านี่เห็นแก่ตัวเอา ผมไม่รู้จะพูดไงอันนั้นมันโกงเขาอะเนาะ ทำไม่ได้อันเนี้ยถูกขัดเกลามา12 ปีทำให้ไม่กล้าทำอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมอยากจะยกเป็นตัวอย่างเล็กๆวิธีสอนเด็กหรืออะไรต่ออะไรแต่มันควรจะใช้วิธีปลูกฝังในทางปฏิบัติ
ความซื่อสัตย์
นะครับ
ซ้ำย้ำไป
ในยุคหนึ่งในช่วงหนึ่งเนี่ยตอนผมเป็น
สั่งมหาวิทยาลัย
เรียกว่าตอนนั้นประธานเชียร์แต่ว่าคือประธานนักศึกษาตอนที่เรียนอยู่ธรรมศาสตร์ ผมก็เป็นคนช่วยผลักดันสร้างอะไรค่ายอาสาพัฒนา เพื่อปลูกฝังนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ย นิสิตนักศึกษาให้ออกไปยังชนบทไปช่วยชาวชนบทที่เขายากไร้กว่าเราเป็นการทุ่มเทเสียสละและขณะเดียวกันคนทำงานด้วยกันแต่มันเองใจ ก็มีความเป็นพวกเป็นกลุ่มเป็นเหล่าอย่างที่พูดเรื่องยามาอานี่แหละ นะครับมันก็มีพลัง แต่ต่อมามันเข้าบานปลายกลายเป็นพลังอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปนะอันนั้นเราก็ไม่อาจจะไปโทษเด็กๆได้หรอกเพราะว่า สถานการณ์หรือว่าสภาพสังคมมันก็เปลี่ยนแปลง ทีนี้การต่อสู้ของเอโดกันกลับไปพูดแล้วเดี๋ยวมันมาใกล้การเมืองไทยอันตราย นะครับก็เขาก็สู้กับฝ่ายค้านสู้ต้องรอบสองรอบแรกไม่ชนะไม่ถึง 50% ต้องเขาเลือกประธานาธิบดีเนี่ยมันต้องให้เกิน 50% เขาได้
ถ้าไม่ได้ยาก
49.4 เกือบแต่ไม่ชนะ ฝ่ายตรงข้ามได้
ตำบลบางน้ำเปรี้ยว
47 มั้งประมาณนั้นนะ
ไม่ใช่ตำบลบางน้ำเปรี้ยว
ก็เฉียดแต่ว่าพอรอบสองเนี่ยผมรู้แล้วเอโดกันชนะเพราะว่าพรรคฝ่ายขวาอีก 5% อยู่ในมือพรรคฝ่ายขวาพรรคฝ่ายขวาก็เทคะแนนให้เอโดกันก็ชนะจริง
ไม่ตำบล บางน้ำเปรี้ยว อบตบางน้ำเปรี้ยวอยู่ แล้วก็เพื่อน ผมก็เป็นปลัดอบต
ก็เป็น 54 กว่าๆนะครับก็ชนะ
อ๋อ เฉียดชิวเหมือนกัน
แต่แนวคิดอันนั้นอ่ะมันทำให้
ตำบลบางน้ำเปรี้ยว
เห็นว่าการต่อสู้ระหว่างเสรีนิยมกับสังคมนิยมเนี่ยมันขึ้นไปถึงระดับ ชาติเลยระดับประเทศในเมืองไทยเราก็เป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็ผมไม่ คือจะพูดกันตรงๆว่า
สพท
จริงๆแล้วทุกสังคม ทุกบริบทของโลกมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวินาทีแหละ เพราะงั้นเราจะให้ทุกอย่างมันหยุดนิ่งถ้าบอกว่าอนุรักษ์นิยมแล้วให้มันอยู่เป็นอย่างนี้เหมือนโอ้สมัยปู่ย่าตายายยังพายเรือในคลองนู่นทั้งยังยกยอยังอะไรอยู่เนี่ยมันเปลี่ยนแล้ว เราก็ต้องยอมรับ
ตุรกีเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย ความคิดของเขาใกล้เคียงกัน อยู่ในระบบของอิสลามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความขัดแย้งเนี่ยจะไม่รุนแรงมาก
ผมไม่แน่ใจละผมไม่แน่ใจตรงนี้เพราะเวลานี้ มันแบ่งชัดเจนเลยค่อนข้างจะชัดเจนเพราะว่ามัน 50-50
แบ่งใจเขา เรื่องของนโยบายแต่ว่าเรื่องของคุณธรรมเนี่ย
เรื่องธรรมะ
คล้ายเคียงกัน
มันก็อาจจะมองต่างมุมนะเพราะว่าฝ่ายที่ว่าเสรีนิยมเนี่ยก็เอาแนวคิดตะวันตกมาใช้เยอะ
ธรรมะธรรมะเป็นแกนกลาง
นะครับขณะเอโดกันก็เลยต่อสู้ด้วยการนำหลักการอิสลามเข้ามาใช้เยอะนะครับมันก็เลยที่คะแนนนี้ก็ได้จากคนที่คือผมสังเกตคะแนน เนี่ยนะครับถ้าเป็นพวกตะวันตกแต่งแฟชั่นไม่คลุมผ้าไม่คลุมอะไรเนี่ยนะ ที่เมืองหลวงเขา นะครับอังการา คะแนนของฝ่ายค้านเนี่ยนำ แต่ถ้าอิสตันบูลซึ่งเดี๋ยวนี้คุมฮิญาบกันเกือบจะ90%เขาไม่ได้บังคับเลยนะเกิดขึ้นเองซึ่งสมัยก่อนไม่มี คะแนนของเออร์โดกันชนะแล้วเมืองนั้นมันเมืองใหญ่เลยเป็นเมืองตัดสินอันนี้ก็เป็นคุณค่าทางวัฒนธรรมที่ต่อสู้ บางอย่างที่เรา ต้องดูว่าสิ่งอนุรักษ์นั่นน่ะ ประโยชน์ให้สังคมไหมมีการปรับเปลี่ยนให้ เดียวกัน ก็ไอ้เรื่อง มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงแต่ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างละมุนละไมไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแบบระปักระโคตรนะครับ
อยู่ในกรอบของหลักการ
ครับอย่างตัวอย่างเช่นที่โซโลซัลลัมเนี่ยกว่าท่านจะมา ประกาศหลักอิสลามที่แพร่หลายจริงๆแล้วก็มาเข้า มาถึงนครมักกะเนี่ยตอนแรกท่านหนีไปมะดีนะห์ก่อนเนี่ย ก็คือการมาทำ ครั้งสุดท้ายแล้วมาโดยไม่ได้ใช้กำลังอาวุธนะครับ โดยมือเปล่าใส่ชุดนี้เราก็เห็นว่าบริสุทธิ์นะไม่ได้พกอาวุธอะไรซ่อนเซินมาเลย นะครับเพราะงั้นการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้อง รู้จักเปลี่ยนแปลงโดยละมุนละม่อมไม่ใช่หักด้ามพร้าด้วยเข่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็ โทษไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาอาจจะใจร้อนเนาะ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลง ไปผมเองตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ยผมเคยนำประท้วงมาเยอะเหมือนกัน ผมนำประท้วงระบบประพาสมาแล้ว เพราะเราเข้าใจได้ดีแต่ว่าจากที่ผ่านมาเรามีประสบการณ์ สิ่งที่ผู้สูงวัยได้เปรียบเนี่ยนะครับ สิ่งที่ ผู้สูงวัยได้เปรียบก็คือว่าผมพูดกับเด็กเสมอแล้วเด็กไม่กล้าเถียงเลยผมบอกว่า คุณรู้ป่ะผมได้เปรียบคุณเด็กถามว่าอะไร ผมเคยหนุ่มแต่คุณไม่เคยแก่ ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความแก่ของเราเนี่ยมัน เท่าเขาอยู่นานแต่มันแก่ประสบการณ์ เราก็สะสมประสบการณ์เหล่านี้เป็นประโยชน์ให้กับเขา แต่ก็ไม่ใช่ว่าโบราณคำคือว่าไอ้นู่นก็เปลี่ยนไม่ได้นี่ก็เปลี่ยนไม่ได้